สวัสดีครับ มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถไว้มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิว KAWASAKI ZX-10 R นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ บริษัทแรกนะครับ บริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สองนะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับรถคันนี้นะครับไมล์น้อยมากครับ เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ ห้าพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รับประกันเป็นไมล์แท้นะครับ รถคันนี้นะครับของแต่งคร่าวๆก็จะมีชิวหน้านะครับ มีท่อนะครับ เป็นท่อทรง shorty นะครับ มีกันล้มนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อรับเช่าคันนี้นะครับ รหัส ห้าสิบแปด นะครับ ใครที่ออกรถกับทางร้านเราไปนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ